ฉีดยาแล้วเนี่ย
วันนี้วิบมากเลย
วิบวับมากพร้อมไหมคะทุกคนไปแล้วนะ
ไม่งั้นนุนิวเต้นโชว์หนึ่งเพลงก่อน
เอ
เออ
เต้นท่าเดี๋ยวคนท่าท่าก่อนเปิดงานแนะนำตัว
อ
เด้งโพกเด้งโพกเด้งโพก
เด้งเลยเหรอครับ
เออเน้นท่าเออท่า
อ่ะเต้นจริงเหรอ
เฮ้ย เอาเอาเต้นจริงนะ
เออ อ่ะแนะนำตัวลูก
แนะนำตัวค่ะ
ครับ แนะนำตัวเหรอสวัสดีครับคอปเตอร์คร
เอัอ
บ
คอปเตอร์คือแสงสว่างแห่งวงการ
ยังไง
T-Pop ใช่ไหมคะ
เป็น Prince of T-pop
อ่ะเป็นยังไง บ้าง
เออ
อ่ะอย่า
ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้ในสุดวันนี้ก็ได้ได้ฉายแล้ว
ใช่รอมาครึ่งปีแล้วในที่สุดก็ถึงวันที่สิบธันวาคมสักที
เออ
เราพูดคำว่าสิบธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์มาประมาณเป็นร้อยรอบแล้วครับ วันนี้เราจะ <laughs> เราจะไม่ต้องพูดแล้ววันนี้เราจะได้ดูแล้วจริงๆ
อ่าเรามีอะไรอยากพูดไหมว่าพี่เติ้ลเอาเราไปทำอะไรในเรื่องบ้าง
เอาไปทำอะไรในเรื่องเหรอ เออ
หลายอย่างเลยล่ะ
คือถ้าสำหรับผมอะมันก็มีทั้งความสนุกและความเหนื่อยแต่สำหรับพี่ๆพี่ปิงปองพี่นิวอย่างเงี้ยน่าจะโดนเอามาทรมาน
เอ่อทำไมทำไมเรา
อยู่ครับเพราะว่าเขาต้องลองต้องเต้นแบบ สุดขั้วไปเลย
อ่าพอเราเห็นเขาสองคนเรานั่งมองยังไงในสายตาของเราเห็นพี่ปิงปองกับพี่นินิว
ใช่ ก็โอ้ยดีจังมีคนเหนื่อยเป็นเพื่อนและ
เออ
<laughs> อย่างน้อยก็ไม่ได้มีเราที่เหนื่อยคนเดียวแต่แบบวันเนี้ยผม
เออ
คืออยากดูมากเพราะว่าอยากรู้ว่ามันจะตลก ขนาดไหนแล้วก็
อืม
มีแฟนๆดูไปแล้วด้วย
อืมอืมอืม
ค่ะ
ใช่ครับตั้งแต่เช้าแล้วแฟนก็บอกว่าโอ๊ยดีมากตลกมากเนี่ยมันยิ่งทำให้ผมอยากดูว่ามันตลกจริงหรือเปล่า
อืม อืม อืม
คือโดนคำสั่งห้ามดูก่อน
อืม
ใช่พี่เติ้ลบอกว่าห้ามดูก่อน
เพราะอะไรลูก
เพราะว่าอยากให้มาดูพร้อมกันจริงๆเป็นที่แรกคือก็จะมีเห็นบ้างตอนแบบลงเสียงบางซีนนิดหน่อยที่แปลว่านิดหน่อยจริงๆครับเห็นแบบ
อืม
เออ
ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งวันนี้จะไม่ได้เห็นทั้งหมด
อืมอย่างตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้างกับความขำมันมันต้องเก็บยังไงหรือว่ามันต้องเก่งหน้ายังไง
ขำมากผมจริงๆผมขำตั้งแต่ตอนอ่านบทแล้วครับ ขำตั้งแต่ตอนอ่านบทแล้วคือบทมาตลกมากแล้วก็คิดว่าตอนถ่ายมันต้องสนุกมากแน่เลยซึ่งมันก็สนุกมากจริงครับแต่ว่ามันก็มันก็มีทั้งเหนื่อยทั้งสนุกด้วยบางซีนที่แบบ ตอนอ่านบทว่าขำมากอ่ะตอนเล่นก็ขำ เกือบจะกั้นขำไม่อยู่ด้วยเหมือนกัน
อืม อืม
ตอนแรกที่เราเช็ค feedback วันเนี้ยทั้งวันที่เราเช็ค feedback มาส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าอะไร
ได้เข้าไปอ่านไหม ที่แท็กมาหาเรา
นอกจาก
อืมบอกว่ามันเป็นเอ่อคือสนุกมากส่วนใหญ่เห็นบอกรีวิวดีมากให้สิบ
อ่า
<laughs>
เลยสิบเต็มสิบแล้วก็ผมมีผมกับพี่เก่งก็จะเป็น character ที่ไม่เคยเห็นรูปแบบเล่นแบบนี้เลยเป็นอะไรใหม่ๆด
อ่า
อ่า
ี ครับ
ตอน พอเห็นแล้วมันภูมิใจแค่ไหนเพราะว่าโดยปกติเราก็จะแบบอืมเห็นนุนิวแบบนี้เนาะ
อ่ะนุ่นนิวนุ่มนิ่ม
เออ เออ
คือผมก็ยังไม่รู้ไงว่าในนั้นน่ะมันเป็นยังมันจะเลิศ
อ่ะ
ตอนที่เราแสดงตอนที่เออ
ไม่แล้วเราเล่นมันยังไงอะ
แล้วเราทำอะไรลงไปลูก
ตอนที่เราเล่นน่ะ
ตอนเราถ่ายไม่ตอนเราทำไปเรารู้ตัวไหม
energy ตอนเราเล่นน่ะ เออ
คือพออยู่กับพี่กระเทยปุ๊บอะ
เออ energy มันได้ใช่ไหม
energy มันจะมาเองแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรลงไปบ้าง
เออเออ
อ่ะไม่
ครับ
เออ
ไม่เออมันถึงถามมาแก๊งเราสองคนเป็นยังไงบ้างพอร่วมงานกับเขาอะต้องไปอยู่ในแก๊งเขาเราต้องปรับตัวหาเขาหรือเขาต้องปรับตัวหาเรา
อ๋อ เราอะต้อง <laughs> ปรับตัวหาเขาครับ แต่ว่าเขาก็ดูแลดี พี่ๆเขาก็คอยแบบประคบประหงมนิดนึง
เออ
แล้วก็แกล้งไปด้วยในตัว
เออ
จริงเหรอเขาประคบประหงมเลยเหรอ
เขาเขาเป็นดูแลแบบ ดูแลแบบพลังบวกเชิงลบ
เอ อ ได้ข่าวว่าเราเราคือแบบตัวติดพวกเขาแบบว่า
ติดครับ
ติดติดแก๊งนี้มาก
ติดเพราะว่าตลก
รักมาก อืม
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าสนุกอยู่กับพี่ๆแล้วมีความสุขตลอดเลย
เออ
แล้วพี่เขาแบบ
เออ
คือตอนแรกนึกว่าจะเข้ากับพี่ๆเขาไม่ได้เพราะว่าพี่เขาก็สนิทกันอยู่แล้วอ่ะพี่ปอมพี่นิวอ่ะสองคนนั้นน่ะครับแล้วก็แบบแล้วเราก็เข้าสังคมไม่ค่อยเก่งด้วย
เออ เออ
โอ้โห
แต่ในวันนี้คือสังคมหล่อหลอมเราเป็นอย่างนี้แล้วพออยู่กับพอผ่านเขามาเหรอ
ผ่านมาได้แล้วครับ
เออ
โตขึ้นเยอะ
อย่างในเรื่องนี้มันมันในเราแก๊งเราสามคนอ่ะมัน improvise เยอะไหมอ่ะเพราะดูจากบทแล้วมัน
เยอะครับ
ไปเรื่อยนะคนไทยทั้งนั้นเลยอ่ะ
คือผมมาอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่พี่นินิวกับพี่ปิงปองอะสองคนนั้นน่ะ improvise เป็นหลักเลยครับแล้วก็พี่นินิวด้วย
อ่ะ ยังไง
บางทีแบบจำได้บางซีนพี่เติ้ลก็โยนเข้ามาเลยนินิวอยากเล่นอะไรเล่นเลยพี่นิเออพี่นินิวอยากเล่นอะไรเล่นเลย แล้วก็
เออ
แบบใน trailer ก็จะมีซีนองค์ลงใช่ไหม
อ่าใช่
อ่าอ่า
ใช่ค่ะอันนั้นน่ะพี่นินิวก็โดนสด improvise อยากเป็นใครใช่อยากเป็นใครก็เป็นเลยครับ
เอาเหรอ อ่ะ
เราเรียนรู้ไหม
improvise เยอะ
เราเรียนรู้ด้นสดบ้างไหม
คือในซีนนะผมยังตามไม่ค่อยทันเลยตอนนั้นน่ะครับ
เออ
ต้องต้องให้พี่ปิงปองช่วย เพราะบางทีพี่นินิวองค์ลงแล้วเราก็ยังงงว่าใครอ่ะ
อ่า
เออ
อันนี้คือใครนะ
ต้องเดาเราต้องเดาไปด้วยเหรอ
เอาเพราะเราจะต้องตอบจับตอบไป
ใช่แล้วเราก็
เออ
เรา
ด้วยว่าเขาเป็นใคร
เราก็แต่พี่ปิงปองอาจจะรู้ว่าอันนี้ใคร
เออ
อ่า
นะผมก็อ๋อใช่นี่แหละ เราเป็นแบบนี้คือเรายัง
เราเราเริ่มทันพี่พี่เขาหรือยัง
แต่ทันขึ้นแล้วครับ
พอเราเรียนพอเราผ่านสองคนนี้มาเราได้ skill อะไรกลับมาเรามามั่งทันคนเล่นมุกขำได้
ทันคนสู้คนใช
สู้คน
เออ่
เอาแบบความจิก
เออ
ความกัด
ยังไง ยังไงยังไงไหน
ทำได้บ้าง
อ่ะลองสู้แม่หนูดู
อันนี้มองเรามองนี้เรามองนี่เป็นพี่ปิงปอง
เออสู้แม่หนูเรียก
พี่ปิงปอง
พี่บอก
โอ้โหน้องเขามีด้วย
เออ
ไม่ได้
เออไม่ได้ไม่
เราจะไม่สู้แม่
เออถ้าอะไรนะหนูบอกว่าอะไรนะ
ไม่สู้แม่
ไม่สู้แม
ไม่สู้แม่เหร่อ
เออสู้ แต่ว่าเราจะไม่จิกกัดแม่
อ่าเป็นลูกที่ดี
อ๋อ
ใช่เราจะสู้นิดนึง
ดี
แต่เฉย
แต่แต่หนูตั้งความหวังไหมคะพอแบบอ่าโอเควันเนี้ยแฟนๆไปดูเขาก็แบบบอกว่าดีอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไร
ๆหวังครับว่าแอบหวังนะ
เออ
เพราะว่าแบบมันก็ไม่รู้ว่าในชีวิตจะมีสักกี่ครั้งที่ได้เล่นหนังกับ จี ดี เอช และนี่ก็เป็นครั้งแรกด้วย แล้วก็แบบได้ร่วมงานกับทีมที่สบายใจมาก อย่างพี่เติ้ลแล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกคนอย่างเงี้ย คือครั้งนี้ก็แอบหวังว่า โอ๊ยถ้ามันร้อยล้าน หรือมากกว่านั้น
เอ้ย
ก็ดีจะแบบรู้สึกอิ่มใจภูมิใจมากเลย
มันตื่นเต้นมากกับนามสกุลเนี้ย
หนูนิวร้อยล้านนะลูกเออ
เจ็ด สี่วันเนี่ยห้าวันเนี่ยมันต้องวัดเนี่ยห้าหกวันเนี่ยเออ
โอ้ย
เออเออเออ
หรอครับผมไม่รู้ว่าเขาวันไปกี่วัน
ใช่ มันเจ็ดวันไงแต่หมายถึงไอ้เนี่ย
เอาภายใน อ๋อ
สี่ห้าวันก็เห็นผลแล้วลูก
น้อยไปเนาะร้อยล้าน
วันนี้เลยดีกว่า
อ๋อเหรอ
วันนี้เลยวันนี้เลยวันนี้เลยหนูนิวเอาเลย
วันนี้เลยวันนี้เลยดีกว่า เออวันนี้เลย
เอาวันนี้เลยวันนี้เลย
เดี๋ยวผมเหมาเอง
ดีกว่า เออ
อยากให้มันอยาก
ชอบ ชอบใช้เงินแก้ปัญหา
ชอบ ว่า
อยากมีนามสกุล
ว่าแต่เรา
อ่ะไม่ใช่ถ้าสมมติมีคำว่าหนูนิว
มันกดดันไหม
นักแสดงร้อย
ร้อยล้านอย่างเงี้ย
หรือว่ามันรู้สึกว่า
ล้าน
อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิตของฉัน
มันกดดันไหมมันไม่กดดันหรอกครับแต่มันแค่แอบคาดหวังลึกๆเฉยๆคือถ้าได้ก็จะดีใจมากแต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วขอแค่แบบแฟนๆมาดูแล้วเขาได้ความสุขได้รอยยิ้มได้หัวเราะกลับไปอย่างเงี้ยเราก็ดีใจแล้วครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้อง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จริงจะสิไหม
เข้าไหม
เออก็
ถามพี่นินิวเหรอ
องค์พ่อปู่องค์พ่อปู่ในเรื่องอาจจะช่วยได้ครับ
เฮ้ย
โอ๊ย
องค์พ่อปู่ในเรื่ององค์ไม่ใช่ไม่ใช่ตุ๋ย
อันงั้นหนู spoil หน่อยว่าในเรื่องเนี้ยอะไรที่คนต้องมาดูหนูนิว
มันมี
เออที่รู้สึกว่านุนิวอยากขาย
เออ
ขายโดยที่ไม่ต้องระบุว่าซีนไหนรู้สึกว่าเนี่ยมาดูแล้วมันคุ้มค่าบัตรแล้วเนี่ย
เออ
คือใครคาดหวังว่าถ้าจะได้เห็นนุนิวเป็นร่างนี้ในเรื่องนั้นน่ะคุณคิดผิดแล้วครับ
เออ
ในเรื่องนั้นคุณจะได้เจอกับอะไรก็ไม่รู้ที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นนุนิวเป็นแบบนั้นมาก่อน
เออ
เออ
ไม่เคยเห็นนุนิวทำหน้าร้าย
เฮ้ย
ไม่เคยเห็นนุนิว กรีดแบบ
อ่ะ
บ้าไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
อยากเห็นก็มาดูในเรื่องนี้ครับ
หลายคน
อนาคต
นุนิวนุนิวมีฝาก
ที่แบบ
เออ
บอกแฟนๆมาเพราะหลายคนบอกว่าเอานุนิวมาทำอะไรแต่เราอยากจะแจ้งให้เขาทราบไหมว่าเนี่ยแหละมันคือมิติใหม่
เออต้องให้เขาเตรียมใจ
ใช่ คือที่ผมบอกว่าเอานุนิวมาทำอะไรก็ไม่รู้
เออเออเออ
นี่แหละไม่ใช่สิ่งที่ผมไม่ชอบนะคือแต่ละอย่าง
รู้ไปเลยไม่ชอบลูก
ชอบ
เออ
ชอบด้วย
แต่ละอย่างที่ให้ทำอ่ะชอบมากด้วยครับเพราะว่า
เออ
เออ
เราไม่มีโอกาสได้ทำในชีวิตจริง
เออก็คือไม่ได้ฝืนไม่ได้เคอะเขิน
ไม่ฝืนเลยครับมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำมานานแล้ว
เออ คือได้ปลดปล่อยอย่างนี้เหรอลูก
แล้วเราได้มาปลดปล่อยในเรื่องนี้นี่แหละ
เพราะว่าแบบว่าแบบแฟนๆหรือแม่ๆหลายคนก็จะเป็นห่วงไงว่าเอ้ย
อ๋อแม่ไม่แม่ไม่ต้องห่วงเลยคือลูกชอบมาก
เรื่องนี้ลูกยัง เออ
เอ
ทุกอย่างที่ลูกได้ทำในเรื่องนี้
อ
เออ
เออ
สบายใจได้แล้ว
นี่ก็คือแจ้งให้แม่ทราบว่าให้แม่เปิดใจเตรียมรับไว้เลย
เออ
ใช่โอ้ยมันมีอันบางอันนะแบบ
เอ้ย
บอกไปเลยว่ามีบางซีนหนูแบบยังไง
บางซีน
ให้เป็นสามคำให้เป็นสาม เออ
บางซีนคือบางเออ อืมมันมีหลายอย่างจริงแหละที่แม่ไม่เคยเห็นน้องนิวทำ
เออ
ไม่งั้นดู spoil ว่าอะไร
แล้วแม่แม่ดูแล้วแม่จะกรี๊ดตามลูกไหม
นี่ถามหรือมึงหรือ
ถามดู
ไม่เพราะโดยปกติ
แม่แม่ไงแม่แม่
มีคนแซวว่าหนูเป็นเมนกรีดไงในเรื่องนี้จะกรีดไหม
เออ
ในเรื่องนี้กรี๊ดแตกอยู่แล้วครับแต่มันมีบางอย่างที่นอกเหนือจากอย่างอื่นน่ะ
เออเออ
พูดหนึ่งคำก็ได้เราโตแล้วเราน่าจะพูดได้
เออ
ว่า
ติดตามก่อน
อ่ะ
อ่ะมา
ไม่ไม่อยากพูดเลยอ่ะเป็นกลางวงเลยเหรอ
อ่ะรอกล้องก่อน
อ่ะรอรอรอ
มันเป็นบทนะครับมีอยู่ในเรื่อง
เออเออเออ
อ่า
เป็นไอ้นี่เป็นคอปเตอร์ไม่ได้เป็นนุนิวตอน
เออ
มันมีคำว่าเสียวด้วย
โอ้
อยู่ในนั้น
ไม่ไม่หนูต้องเอา inner ที่พูดในนี่
ผมลืมไปแล้วผมทำไม่ได้
ไม่ได้หนูหนูพูดได้หนูพูดได้ หนูพูด inner ในเรื่องเร็วเร็วเร็วทุกคนคาดหวังแล้วเร็ว
แต่ลองพูดดิเออในในเอาเป็นคอปเตอร์อ่ะ เอาล่างมาสิงเร็ว
เร็วเร็วเร็วคอปเปอร์ต้องเข้าคอปเปอร์
เร็วคอปเตอร์เร็วคอปเตอร์
ห้าสี่สามสอง
คอปเปอร์ต้องเข้า
อ่ะนึกถึงฉากนั้นมาลูกมา
อ่ะมาเร็ว หน้าด้วยหน้าด้วย
นึกถึงฉากนั้นไม่อยู่ตรงหน้าเราแล้ว
เออหน้าด้วยหน้าด้วยหน้าแล้วเสียงมา
เสียว
อันนี้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองอ่ะลูก
ผมไม่น่าพูดออกมาเลย
เออ อันนี้หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ในนั้นมันมากกว่านี้อีกครับเมื่อกี้มันเป็นในเรื่องนะครับ
เออ เออ
แต่จะได้มาดูนุนิวเสี่ยวนะ
เออ
อ๋อ
ตลกอ่ะอันเนี้ย
แสดงว่าอะไรนุนิวก็เข้าใจว่าแม่แม่ต้องเข้าใจในสิ่งที่การพลิก character ครั้งใหญ่ในชีวิต
ครั้งใหญ่เลยครับเพราะก่อนหน้านี้เราก็จะมีแบบไปน่ารักบ้างไปแบบเจ้าชายอะไรอย่างนี้ไม่เคยแบบว่าหลุดโลกแบบนี้ครับ
ทนุถนอมอ่า เราไม่กลัวแม่หัวใจวายกันใช่ไหม
ไม่กลัว เรา
แต่สีหน้าเราดูกังวลนะลูก
เราบอกแม่แล้วว่าเรายี่สิบสี่แล้วครับเราโตแล้ว
เสียวได้แล้ว อ่ะถ้าพี่พี่
ใช่เสี่ยวได้ยี่สิบสี่เสี่ยวได้แล้วเหรอ
เออ เออ
แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากพูดอะไร
อ่ะถ้าพี่ซีเขาดูเขาจะความคิดเปลี่ยนไปไหมจากที่เขาเห็นหนูมาตลอดถ้าเขาดูเรื่องนี้เขาจะเป็นยังไง
เออ
บอกบอกบอกเฮียซิว่า
ผมว่า คือสิ่งที่แม่เห็นในเรื่องนั้นน่ะอาจจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับแม่แต่ถ้าสำหรับเฮียบางสิ่งอาจจะเป็นเรื่องปกติก็ได้
ว้า อันไหนที่ปกติ
ซึ่งก็เห็นกันแค่สองคนเหรอ
เอา เอาเอาดีดี
มา
อันไหน
หรือว่าฉากหรือว่า
กรี๊ด
บุคลิกเมื่อกี้หรือ
อันไหน
ฉากเมื่อกี้
เปล่า
หรือว่าฉากเมื่อ
กรี๊ด
เอา
กี้
เออ
อ๋อเหรอ
เอาดีดีเอาดีดี
คำนั้นปกติผมไม่พูด
พี่ตกใจ
เอาดีเอาดีดี
คำนั้นปกติไม่พูด
เอาแปลว่า
เออ
พี่ซีชินละ
กรี๊ดอย่างเงี้ยชินแล้วปกติก็กรี๊ดอยู่แล
อ๋อแต่มันมีหลายอย่างไงที่หนู
้ว
แต่
ทำ
มีอะไรอืมชินชินเมื่อกี้
ซีนเมื่อกี้ไม่ค่อยชิน
ไม่เคยทำเนาะ
ใหม่ครับใหม่สำหรับทุกคนเลย
อ๋อ
เออ
อ่ะให้ให้นุนิวฝากว่าที่ร้อยล้านของเรา
เฮ้ย
เฮ้ย เอา inner มาลงมา
ขอให้ได้ร้อยล้านนะครับสาธุ
สาธุ
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องดีว่าราวีด้วยนะครับสิบธันวานี้ในโรงภาพยนตร์ซึ่งวันนี้นี่แหละสิบธันวาแล้วครับก็มาดูได้เลยครับก็รับรองว่าถ้าได้ดูทุกคนจะได้แบบ
หายเครียด
ฮะใช่จะได้คลายเครียดแน่นอนแล้วก็หนังเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ตลกอย่างเดียวด้วยมันมีปมของตัวละครที่แบบอาจจะพาให้ทุกคนน้ำตาไหลด้วยก็ได้ซึ่ง อยากจะชวนมาดูจริงๆครับเป็นของขวัญส่งท้ายปีจริงๆเรื่องนี้แล้วก็เราก็จะข้ามปีใหม่ไปด้วยกัน
เออ
สุดท้ายแล้วพี่อยากรู้แค่อยากรู้เรากับคอปเตอร์ต่างกันเยอะไหม
ผมก็
เหมือนตรงไหน
เหมือนตรงไหนคือคอปเตอร์ก็
ร่างสองนิว
มันคือส่วนลึกมากๆในตัวนุนิวครับ
เออ อ๋อแสดงว่าเขาอยู่ใน
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
เขาอยู่ในเขาอยู่ในนู้น
ร่าง
บ้างครับ
เหรอองค์องค์องค์
สองเงี้ยเหรอลูกเป็นร่างสองเงี้ยเหรอ
ผมมีหลายร่างแต่ร่างนั้นก็มีอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ว่าอันไม่ขนาดนั้นครับ
เออ เออ
อันนั้นเขาเลิศเกิน
เขาเลิศเกิน
เออ
เขาโซะเกิน
เออ
โอ
ครับ
โช
พี่
้
เกอร์
ถามถึงที่หนูไปออกรายการพี่โอปอกับพี่กี้หน่อยสิแป๊บนึงหนูกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอที่แบบเขาพูดกันอะ
เรื่องกินเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตผมแล้วครับ
แล้วออกกำลังกายล่ะ
<laughs> ก็ไม่หรอก
มา
ไม่เลยครับกำลัง
เพราะว่าพี่พี่กี้กับพี่โอปอเขาพูดเลยว่ายกให้เราเป็นแบบ หนึ่งในสามเออตัวท็อปเลย
top top อืม คือใช่ผมตั้งมันไม่ได้ตั้งใจกินมันอืมมันแค่อร่อยอะครับผมก็ตั้งเอ่อก็กินไปเรื่อยๆแล้วมันก็มีความสุขก็นั่งกินก็นั่งฟังพี่ๆเขาคุยเพลินจนพี่โอปอกับแม่ปุ๊กก็ให้เป็น top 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 three มั้งครับแต่ว่า
อืม
มีชื่อใน top three นั่นแหละอีกหนึ่งชื่อหลุดมา
เออ
ก็คือพี่เตตะวัน
เออ
ซึ่งเดี๋ยวเราไปเจอพี่เตตะวันใน Running Man
เออ
อันเนี้ยผมเลยอยากจะรู้ว่าใครจะกินเก่งกว่ากัน
เออแต่ว่ากองรันนิ่งแมนอาจจะหมดตัวได้นะ
ก็โอ้เดี๋ยวเจอยักษ์สองคนเข้าไป <laughs> อยากรู้ยังยังไม่เคยสัมผัสพี่เตตอนกินครับอยากให้พี่เตรู้เหมือนกันว่านุนิวกินเก่งมากเหมือนกัน
เออ
อ้าวแล้วทำไมกินแล้วไม่เราไม่อ้วนเลยอ่ะ
เรามีวินัยนิดหน่อยครับ
อ๋อ
อ้าว <laughs> ทำไมหันไปมอง
เอาแล้วมามอง
มองแม่แบบนั้นล่ะ
แรงว่ะ
อ่าโอเค
โอเคนี่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
อ่ะนุนี่
ะ
พี่นะลูก
พี่โรพี่โรถ่ายรูปรูปไปเลย